สนับสนุนรายการโดย PTT Group PTT Global Chemical ไทยออยล์ เรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันกับ The Doctors Variety ครับ Variety สุขภาพดีๆนะครับที่เราจะเจอกันในทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ครับในแต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยแหละลองดูซิว่ามีคำถามหรือแม้แต่มีเรื่องอะไรที่เราสนใจ อยากรู้อยากเข้าใจเพิ่มเติมนะครับให้ฝากคำถามหรือแม้แต่บอกมาเลยว่านี่แหละเรื่องนี้นะรู้มาแบบนี้ถูกหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะครับส่งมาที่แฟนเพจของเราหรือว่าอีเมลของเรานะครับแล้วเราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญหาคำตอบมาให้นะครับแน่นอนครับสัปดาห์นี้ก็มีเช่นกันนะครับรวมทั้งมีคนดังที่เราไปเจอตามที่ต่างๆก็ฝากคำถามที่น่าสนใจมาเหมือนกันมาดูซิว่าสัปดาห์นี้คนดังถามหมอดังตอบของเราคนดังของเราอยากรู้และอยากได้คำตอบเรื่องอะไรกันครับ
ค่ะอยากถามคุณหมอนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ร้อยไหมเขาฮิตเหลือเกินนะคะ ร้อยไหมน่ะหน้าเรียวเล็กจริงเหรอคะหรือว่าเรียวเล็กยังไงค่ะ
แหมเรื่องที่คนดังฝากมาถามนะครับก็อยู่ในกระแสเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแหมทั้งดาราสารพัดต่างๆที่เราเห็นกันในทีวีเดี๋ยวนี้นะฮะแต่ละคนนานนิดนึงเองนะฮะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับซึ่งขึ้นกล้องมากไม่ได้แปลว่าดูดีนะครับเป็นคนที่เวลาอยู่ในกล้องทีไรเนี่ยขึ้นเหมือนข้าวอะครับหุงแล้วขึ้นหม้อฟูขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับหลายคนก็รู้สึกเป็นกังวลแบบนี้ต้องเบี่ยงซ้ายบ้างเบี่ยงขวาบ้างนะครับอ่ะก็วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะหาผู้เชี่ยวชาญนะครับมาบอกกันดูซิว่าหน้าแบบตัววีหรือว่าร้อยมงร้อยไหมโอ้ยสารพัดวิธีที่เดี๋ยวนี้ผ่านเข้ามาให้เราได้เห็นผ่านเข้ามาให้เราได้ยินกันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียและมีทางเลือกอะไรยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับคนดังคุณหมอของเราผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับมาพบกับแอปพลิเคชันสุขภาพดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองหาข้อมูลกันเองก่อนลองดูครับ
แอปพลิเคชันสุขภาพวันนี้นำเสนอเรื่องของการปรับรูปหน้าให้เรียวเล็กค่ะ ผู้หญิงแต่ละคนนะคะมีความงามในแบบฉบับของตัวเองค่ะ แต่จะยิ่งโดดเด่นและสมบูรณ์แบบ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นจนใครๆต้องเหลียวหลังก็คือ ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีใบหน้าเรียวเล็กได้รูป หรือที่รู้จักกันว่าใบหน้าแบบ V-shape ใครที่มีใบหน้าแบบ V-shape มักจะได้รับคำชมค่ะว่าเป็นคนสวย การที่ได้เป็นเจ้าของใบหน้าเรียวเล็ก รูปไข่สวยสมบูรณ์แบบนั้น เชื่อได้ว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของผู้หญิงทุกคนค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในปัจจุบันนั้น V-shape ได้พัฒนากลายเป็นเทรนด์ความงาม โดยเฉพาะสาวๆเอเชียค่ะ ยิ่งในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เรียกได้ว่าทุกคนอยากมีหน้า V-shape กันหมดเลยค่ะ เทรนด์ของผู้หญิงในปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะชาวเอเชียอย่างคนไทยเกาหลีญี่ปุ่น จะเน้นในเรื่องของการทำหน้าเรียว ก็เลยมีการคิดค้นพยายามหาวิธีให้ผู้หญิงดูสวยขึ้นจากใบหน้าเรียว มีการพัฒนากรรมวิธีต่างๆในการรักษาเพื่อให้ใบหน้าเรียวขึ้น การทำทรีทเมนต์หรือการฉีดโบท็อกซ์ซึ่งเห็นได้ว่าใบหน้าเนี่ยเรียวเล็กลงก็จริง แต่ว่าไม่ได้ทำให้ใบหน้าตึงกระชับ ก็พัฒนาไปสู่การทำหน้าเรียวในแบบ V-shape ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นจึงเป็นเหตุผลค่ะที่ทำให้เราเอาส่วนผสมของการใช้การร้อยไหม เข้าไปร่วมกับการฉีดโบท็อกซ์ปิดท้ายด้วยการลดไขมันใต้คาง ซึ่งทำให้เห็นผลชัดเจนค่ะว่าใบหน้าจะเรียวได้รูปมากขึ้น ตามขอบคางก็จะเห็นเส้นคางที่ชัดเจน เมื่อทำเสร็จและผ่านไปสักระยะ ก็จะเห็นใบหน้าที่สวยสมบูรณ์แบบค่ะ และนอกจากนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราไม่ได้ย้วย ไม่แฟบ และไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ เพราะว่ามีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และผิวหนังแท้ให้เต่งตึง กล้ามเนื้อภายในใบหน้าเฟิร์ม และนี่คือวิธีการของคลินิกที่เชื่อว่าสามารถตอบโจทย์ของสาวๆในยุคนี้ได้ และสามารถมีประสิทธิภาพได้ 1-2 ปี ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคน และก็กล้ามเนื้อใบหน้ารวมทั้งองค์ประกอบของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
นั่นก็เป็นแอปพลิเคชันที่เอามาแนะนำกันนะครับในช่วงของแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์เรามาฝากกันนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะฮะมาพบกับคุณหมอคนเก่งประจำสัปดาห์ของเราที่จะมาให้คำตอบแล้วก็ความกระจ่างชัดเจนอยากหน้าเล็กอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเวชธานีแห่งนี้นี่แหละครับพักสักครู่ก่อนครับ